โอเคครับผม
ไม่เอารอบสูงอะ
รอบสูงยังไง
ลากรอบขึ้น
Every day that I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear. When I look at my surroundings, and everybody still doubts me. I wanna live to hear a crowd sing. All my lyrics so loudly. I miss a time when we would all get together. I guess it's fine, but I really wish that we were better. Real talk, sipping drinks without all the pressure. Now everybody needs to think about posting whatever. When people ask how I'm doing, I've never been better. That's really not a conversation I'm willing to enter. How come we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all of these lectures.
I need my space now so I can feel nothing. I live this nightmare so I can be something.
Yeah.
I do what I love and hope you will love me.
Yo.
I face this nightmare, no, I am not running.
Let's go. And I'm scared of being rich, but I'm scared of being poor. I'm scared of being lonely, but I'm scared of being bored. Sometimes I get really angry, and I don't know why. Sometimes I really do hate me. Can't even pick my own side, yeah. What is even going on?
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปครับเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมารีวิวนะครับ R6 นะครับ R6 คันนี้พิเศษยังไงนะครับ เราก็จะมาไล่กันเลยครับ ผมว่าเห็นว่ามันสวยดีนะเพื่อนผมก็เลยเอามาพูดถึงนะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้ R6 นะฮะพี่เจ้าของรถครับมาพูดหน่อยพี่ อ่ะพี่ติงลี่นะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เร็ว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 รอแล้วใช้ดุกเข้าก่อนละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาพูดกันเลยมาพูดกันเลยมาถกเถียงกันเลย
วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคย
ครับวันนี้เรามารีวิวอะไรสดุก
R15
R15 ตัวนี้นะครับ
ใช่หรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่
R15
R6 R6
เอ้ย R15 วางเครื่อง4สูบมึงไม่รู้เรื่องมึงอ่ะ วันนี้มันมีเดี๋ยวมีเองเดี๋ยวมีเองให้ลุกพูดรายละเอียดตัวนี้คือ Sport Replica นะฮะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวแข่งใช่ไหมครับของทางยามาฮ่าในคลาสกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้นี่เคยทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่คิดว่า
ตัวนี้ผมยังไม่เคยลองให้มันสุดนะครับ
อ๋อแต่เคลมไว้เห็นเขาว่าเคลมไว้ประมาณ200เกือบ300อ่ะใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
อาจจะ
อาจจะนะครับ ตัวนี้มีข้อดียังไงดุกพี่เห็นอันแวบแรกเลยนะโช้คหน้าเป็นของ KYB ใช่ไหมครับ
Yes
KYB ตัวนี้สามารถปรับ preload ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ แล้วก็จะเป็นชุดหน้าปัดเรือนไม้นะครับหน้าปัดเรือนไม้นี่จะเป็นคล้ายๆกับ R1 ตัวเก่านะพี่ว่า
ใช่ครับใช่เลย
อ๋อตัวนี้จะเป็นปั๊มนิชชินเบอร์เท่าไหร่ไม่แน่ใจดูแต่รู้สึกว่ามันเท่มากเลยพี่ว่ามันใหญ่ดี
ใช่ คือเป็นรถที่ขับขี่ก็ถือว่าโอเค สามารถขับถนนทั่วไปแล้วก็แข่งอยู่ในสนามได้ครับ
เขาบอกว่าขับรถรุ่นนี้เมื่อยเป็นพิเศษเมื่อยกว่า R1 ยังไงดุ
มันจะหมอบนิดนึงครับ
หมอบนิดนึงหมอบนิดนึงของตัวนี่
ใช่ แต่รถพวกนี้ถ้าขี่ความเร็วช้า มันขี่ไม่ดีครับ
อ๋อพี่เคยมีประสบการณ์นะ
มันต้องใช้ความเร็วสูงๆนิดนึง ใช่ครับ มันต้องใช้ความเร็วนิดนึง
นะครับ แล้วรายละเอียดตัวรถอ่ะเอามาดูข้างหน้ารถดู ข้างหน้ารถนี่ใช้คำว่าคล้ายเนาะไม่เหมือน R1 ใช่ไหมลูก
No no no
ไม่เหมือนใช่ไหมตัวไฟ daylight นี่ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับเฮ้ย่หน้าแบบนี้นี่รถเพิ่งเปิดตัวไปใหม่เป็น
ใช
R7 ใช่ไหม
ใช่ครับ
คล้ายๆกันแต่เครื่องยนต์จากคนละบล็อกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เป็น R7 นะครับเพิ่งเปิดตัวนะครับเป็นเครื่องยนต์2สูบ cross-plane นะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็น4สูบนะเพื่อนๆไม่ใช่ R7 นะครับนะดูครับโช้คหน้านี่เป็นสีทองจากโรงงานเลยใช่ไหมดุ๊ก
ใช่ครับแต่
อ๋อ
ตัวสีแม็กนี่ไม่ใช่นะครับ
สีแม็กนี่เป็นสีอะไรเขาเรียกว่าสีอะไรดุ๊ก
จะออกว่าเหลือง
สีทองชาไหม
ใช่ใช่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองอะ สีค่อนข้างที่จะสวยนะเอ้ยรู้สึกว่าพี่เขาเพิ่งทำสีมาใหม่เปล่าวะ
ไม่ทำสักพักแล้วครับ
สักพักแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
สวยงามนะอันนี้คือเจ้าของรถเขาได้ทำการแรปสติกเกอร์เองนะครับค่อนข้างที่จะสวยเป็นน้ำเงินตัดขาวนะครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยครับดุ๊กไล่อีกตัวนี้มีชุดท่อมาด้วยนะดุ๊ก
ใช่ครับ
เป็นท่อทรงกระป๋องเนาะ
ไฟท็อตครับ
แบรนด์อะไร
Firetorch
Firetorch นะครับเพื่อนๆท่อ Firetorch ค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะฮะ นี่ครับวันนั้นเราทำ R6 เราใส่อะไรนะดุ๊ก รถลูกค้าคันที่มา
อาคาครับไปดับ
อาคาไปดาบแล้วใส่อะไรปั๊มปักข้างใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อที่เราไล่ระบบนะครับแต่คันนี้ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่ไล่ครับ
<laughs> ยังไม่ไล่
แต่ถ้าอยากให้เวลาขี่ในสนามก็แนะนำส่วนมากเขาจะใส่พวกสายถักอยู่แล้ว
ทำไมดุกสายหักทำไมต้องใส่สายหัก
ก็คือ มันเป็นพวกสายถักมันเป็นเหล็กอะไรอยู่ข้างในอะครับ
ยืดหยุ่นใช่ไหม
ใช่ครับก็คือพวกนี้มันร้อนเกิน
อ๋อ
มันสามารถหรือละลายอะไรได้อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเราใช้เบรกหน้าต้องเปลี่ยน
เบรกหน้าต้องเปลี่ยน
ก็ เราใช้เบรกหนักแล้วก็มันร้อน
อ๋อแม่ปั๊มเบรกหน้านี่เอาอยู่ไหมหรือว่าปั๊มบนปั๊มบนส่วนมากที่เห็นเขาชอบเปลี่ยนปั๊มบน
ใช่ครับแล้วก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยครับสายอ่ะ
สายทั้งชุดแต่แม่ปั๊มเอาตัวนี้เอาอยู่ใช่ไหมครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่
อ๋อเหมือนไรเดอร์กอล์ฟนะครับปั๊มตัวนี้เอาอยู่ครับสำหรับสายสนามที่ต้องการที่จะลง track นะครับ
แล้วก็อยู่ที่ความสามารถคนด้วยครับ
อ๋อความสามารถคนด้วยนะครับ เจ๋วจริงๆนะครับ รายละเอียดตัวรถก็ เป็นพื้นฐาน R6 อะแต่งสไตล์นี้ทุกคันนะครับแต่ก็จะมีจุดเด่นของแต่ละ
ใช่
เจ้าของรถแล้วกันใช่ไหมดุก
ใช่แต่เจ้าของวันนี้ผมได้ยินมาว่า หล่อเหลาออกการ
อ๋อเจ้าของหล่อมากใช่ไหม
ใช่แล้วก็ได้ยินข่าวว่า เดี๋ยวผมนับก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 คน
หกคน หกคนนี่คืออะไร
นึกว่าผมไม่อยากพูด
พูดหน่อยนิดเดียวนิดเดียวด้วยนิดเดียวขอนิดเดียวคุณเนี่ย อ๋อ
เด็ก
โอ้ เรารู้กันนะครับดูปากไรเดอร์ดุกก็ดุกคำซิ่งก็รู้นะครับว่าคืออะไรนะ โอเคนะครับเรามาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่าดุกตอนนี้
มาฟังกันครับ
โอเคดูนะ ดูนะครับหน้าปัดเรียนไม้ ว้าว เอาเลยครับ ยอด อ๋อ
โอเคครับผม
ไม่เอารอบสูงอะ
รอบสูงเลยไง
อ๋อ ลากรอบขึ้น โอ้เยี่ยมจริงๆนะครับ เยี่ยมจริงๆนะฮะ ท่อตัวนี้ลั่นแล้วก็เสียงค่อนข้างที่จะหวานนะดุก
ใช่ครับ
R6 นี่มันเป็นสี่สูบเรียงที่ค่อนข้างที่จะเสียงหวาน
ใช่
ไม่กระโชกโฮกฮากเหมือนกับ R1 ที่เป็นคอสเพนนะโอ
ถูกต้องครับ เป็นรถที่ขั้บ smooth มากเลยครับตามที่ผมที่เคยขับมา
smooth แล้วขับนี่เป็นรถที่หล่อใช่ไหมดุกคันนี้หล่อ
ถูกต้อง
คนขับก็หล่อ
เนี่ย
รู้กัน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 
บอกเลยเจ้าของรถอ่ะบอกเลยตัวดีเลย
ตัวดีใช่ไหมครับR6 คันนี้ใครเจอนี่บอกสาวๆหน่อยบอกสาวๆหน่อยให้ดุกบอกสาวๆหน่อย
ถ้าเจอก็ทุกคนก็เตรียมเจ็บไว้เลยแล้วกัน
เจ็บใช่ไหม
ใช่
ทั้งเจ็บทั้งลึกใช่ไหมโอ้โห
<laughs> ไม่อยากจะพูดอ่ะเรื่องคนนี้อ่ะ
ไม่พูดแล้วไม่ต้องพูดอ่ะ <laughs>
ช่างเหอะช่างเหอะ สงสารพี่เขาไป
โอเคนะฮะ ต้องขอขอบคุณล่ะน้องดุก ฮัมซิ่ง Channel ด้วยนะครับที่มาเป็นพิธีกรให้เรา2คลิปแล้วนะครับเราหวังว่า
ขอบคุณครับ
เพื่อนๆก็จะได้ความรู้และสาระความเฮฮาจากเรานะก่อนที่เพื่อนๆจะปิดคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์แล้วก็ชัยดุกฮัมซิ่งขอจบคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ